สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หุ้นรายวันของพรุ่งนี้ วันนี้สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังนะคะ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สูตรวันนี้เป็นไง หุ้นทั้งวันให้เด่นสี่กับหกนะคะ ก็จะเข้าประมาณนี้นะคะ มีเจาะสี่ศูนย์ เจาะสี่สาม เจาะ หกสามนะคะ มาดูลาวสตาร์ค่ะ วันนี้เข้าตัวเด่นห้านะคะ จับคู่ไม่มีเพราะเขาเบิ้ลนะคะ ส่วนลาวพัฒนาเข้าตัวเด่นสอง จับคู่ไม่มีค่ะ เข้าตัวเด่นอย่างเดียวนะคะ ส่วน เฉพาะกิจนะคะ ในสูตรมาสามตัวนะคะ จับได้แค่สามหกนะคะ แล้วก็เด่นศูนย์ เข้าเด่นทั้งสองตัวนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเด้งไปนะคะสำหรับ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ฮานอยพิเศษ เข้าตัวเด่นทั้งสองตัวนะคะ ตัวเจาะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็คือเข้าตัวเจาะเลยนะคะ อันนี้คือเด้งสุดๆนะคะ แล้วก็สีก็ไปเด้ง ด้วยนะคะ ก็ดีใจกับทุกคนนะ ถ้าใครตามสูตรนี้นะคะ ส่วนปกตินี้เข้าตัวรองนะคะ เข้าตัวรองแปดถือว่าเข้าไม่ดีนะคะ วี ไอ พี ก็เข้าตัวรองสอง มีอยู่สองสูตรที่เข้าตัว รองสองก็คือสูตรเข้าไม่ดีนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ หุ้นทั้งวัน ให้เด่นเจ็ดห้านะคะ จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็ศูนย์ห้าสี่ค่ะ ลาวสตาร์เด่นห้าศูนย์ ห้าเก้า ศูนย์เก้า แปดสอง แปดหนึ่ง สองหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ แปดห้าเก้า สองศูนย์เก้า หนึ่งแปดสอง ห้าแปดหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง แปดเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแปดสอง หนึ่งสองศูนย์เก้า เด่นห้าศูนย์ มาเลนะคะ มาเลเด่นสามศูนย์ สามแปด ศูนย์แปด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด แปดสามศูนย์ ห้าสามแปด หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดสามศูนย์ สามเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์แปด เด่นสามศูนย์นะคะ เจ็บคอค่ะทุกคน เหมือนจะไอเลยอะ พรุ่งนี้รัฐบาลก็จะออกแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะคะ งวดนี้โอ้เลขเลข ดังๆเยอะแยะไปหมดนะคะทุกคน ฮานอยเฉพาะกิจเด่นหนึ่งสองหนึ่งสามสองสาม หกแปดหกศูนย์แปดศูนย์ สามหนึ่งสองหกหนึ่งสามแปดสองสาม ศูนย์หกแปดหนึ่งหกศูนย์สองแปดศูนย์ แปดสามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หกแปดศูนย์แปดสองสามเด่นหนึ่งสอง ฮานอยพิเศษเด่นศูนย์สาม ศูนย์แปดสามแปด สี่เจ็ด สี่เก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์สามสี่ศูนย์แปด เจ็ดสามแปด เก้าสี่เจ็ดศูนย์สี่เก้าสามเจ็ดเก้า เจ็ดแปดศูนย์สามศูนย์เก้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดสามแปดเด่นศูนย์สามค่ะ ฮานอยปกตินะคะเด่นหกหนึ่ง หกแปด หนึ่งแปด สองศูนย์สองสามศูนย์สาม แปดหกหนึ่งสองหกแปดศูนย์หนึ่งแปด สามสองศูนย์หกสองสามหนึ่งศูนย์สาม ศูนย์แปดหกหนึ่ง หกสามสองศูนย์สองศูนย์แปดหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งแปดเด่นหกหนึ่งค่ะอ่านกลับกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮานอย วี ไอ พี นะคะเด่นเก้าสองเก้าศูนย์สองศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่ ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่สองหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์เก้าสอง เก้าสี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งสองศูนย์เด่นเก้าสอง ก็ขอให้ทุกคนจับจะสูตรที่แอดคำนวณเข้านะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับรัฐบาลไทยนะคะ สูตรของ My Love J เนี้ย หลุดมาหลายงวดแล้วเนาะนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเดี๋ยว รอลุ้นพรุ่งนี้แล้วกันในสูตร ทุกคนก็ไม่ต้องเชื่อเยอะแล้วกันเพราะว่างวดนี้ไม่รู้จะมาอะไรนะคะเพราะว่า My Love J คำนวณตามสูตรแต่เลขเด็ดเลขดังมีเยอะเลยนะงวดนี้นะคะถ้าใครชอบเลขของนะคะ เขาอะไรนะ ของ พระพันปีหลวงเนาะนะคะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงกันแล้วกันเนาะ My Love J ไม่เน้นให้นะคะ งวดนี้เพราะว่าสูตรของ My Love J ก็ทุกคนก็คงเห็นแหละให้เด่นเจ็ดห้าสอง อีกชุดหนึ่งคืออะไรอะ My Love J ก็จำไม่ได้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เข้ามาด้วยเนาะ เจ็ดห้าสองอีกอีกชุดหนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้อะ My Love J จำไม่ได้แล้วค่ะ เพราะลงไปนานแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ ตามสูตรนั่นแหละค่ะ ก็มารอลุ้นพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนซื้อตัวไหนก็ขอให้ทุกคนจับ ได้ ตัวที่ถูกรางวัลก็แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ